ช่องอาริยามาดา ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ค่ะ
น้องมาดากินข้าวกับอะไร ทอดไข่เจียว
ทอด
มีหน่อไม้ด้วย มีอะไรเนี่ย
เลย
แจ่วแจ่วกะปิ
ทอดหมู
มีหอดแจ่วกะปิ ข้าวเหนียว ต้องอร่อยแน่ๆเลยแม่นบ่
แม่
แซ่บครับบ่ เป็นตาแซ่บใช่ปะ ป๊าด กินให้หมด กินให้หมด เอากูไปกินข้าวเหนียวนำแหน่ กินข้าวเหนียวนำแหน่ วันนี้วันอะไร วันนี้วันแม่ใช่ไหม
แกะ
สิบสองสิงหา แซ่บบ่ ไข่มันกรอบบ่มาดา
ก็
กรอบคักบ่
บ่มีนี่ได้เบ็ดเต้นวันแม่บ่
บ่ มื้ออื่น
ยัง
มื้ออื่นจั่งได้ไปเต้น คุณครูให้ใส่ชุดอะไรบ้างนะ
ก็จุดนักเรียน
บ่ที่ไปเต้นน่ะ คุณครูให้ใส่ชุดหยังแหน่
เอ้ยตึก
มี มีปีกนก นกพร้อมแม่นบ่
เด็กนกเด็ก
แม่น แล้วก็มีถุงมือสีขาว ถุงเท้าสีขาว ถุงน่องถุงน่อง
เด็กตั้งฟ้า
ปีกนางฟ้าพร้อม แล้วก็ใส่เสื้อวันแม่แม่นบ่
แล้ว
แม่น คุณครูบอกพ่อว่าจั่งซั้นแหละ แม่น
ไม่ใจ
ใช่ แซ่บบ่ ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ มันเผ็ดเด้นะมาดา แจ่วกะปิน่ะ มันเผ็ด มันเผ็ด มันสิกินบ่ได้ อย่าเฮ็ด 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 มันสิกินบ่ได้
ปะ
เอาวางไว้ให้ละ พ่อบ่กิน
ว้า
พ่อถ่ายอยู่ ถ่ายเสร็จก่อนพ่อค่อยสิกิน แซ่บเด้น่ะ ต้องแซ่บแน่ๆเลย ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ช่องอาริยามาดาด้วย
บ่กินเฮ้ยเดี๋ยวบ่กล้า
คือบ่กล้า
อยากอยากเอาบังเกอร์มากินมา
โอ้ยผงชูรสมาจิ้มตั้งแต่ มันแม่นแนวจิ้มนะผงชูรส
บ่วะ
ไปก่อนนะ
โบอยู่ไหนวะ
เอาสิไปไหนแล้ว น้องมาดาไปแล้ว
โบอยู่ไหนวะ
ฝากกดติดตามช่องอาริยามาดาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วย